อืมสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาหา ตัวอะไรไม่รู้สองตัว
มาหาลูกปอบนะคะ นี่หลังจากที่ไม่เจอมะขามและมะตูมนานมากแล้ว
ไม่นานไม่นานนานยังไง
<laughs> พ่อดูเครียดขึ้นนะคะ นี่คือพ่อมะขามนะคะ นี่คือพ่อบักขาม และนี่คือแม่บักขามเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะพาน้องขามและน้องตูมออกมาดูซิว่าเขาจะจำสภาพ พ่อของเขาได้ไหม แต่ตอนนี้เห่าหอน โอเค เดี๋ยวเราดูกันนะคะ เอ้ย ใส่ตูดด็อกแดกด็อกแดกอยู่ โอเค มาแป๊บนึงนะคะคุณพ่อ เปิดกัน ใจเย็นตูมใจเย็นลูกใจเย็น ไปแล้ว เอ้า ไม่เอา เอ้า เอ้ย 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 ใคร ใคร เอ้า ใครผิด โอ้ ใคร เอ้า ใคร เอาใคร ใคร เอ้ย โอ้ยตูม ตูม โอ้ยตูม โอ้ยตูม
เอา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 
เอาสงบแล้วลูกสงบสุขแล้ว ไปไหนมา เอา
เอาเอา
<laughs>
ตูมมาแล้ว ตูมมา
ไปไหนมา พ่อไปไหนมาโอ้จะไปนู่น ไปไหนลูก ไม่มีใครไป มานี่ตูมมานี่ นี่ โอ้ ใจเย็นสิลูกใจเย็นใจเย็น หนูตื่นเต้นขนาดนี้ไม่ได้นะ
เบาเบาเบา
อืม นี่เป็นการพบปะกันระหว่างพ่อลูกนะคะ
นี่สวัสดีกัน
อาตูม หนูจะตื่นเต้นไปไหนเนี่ย ขาม พี่ขามปล่อยตูม เอ้ย เอ้ย ตูมดีดเกินไปแล้ว อืมดีดเกินไปแล้วเบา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 โอ้พ่อพ่อกอด
เบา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  นั่งลงนั่งลง
กอดไว้ พ่อกอดไว้พ่อกอดไว้
แขนร้อยนะ
กอดไว้ กอดไว้ กอดไว้ก่อน เดี๋ยวหนูจะไปแล้วหนูอยากไปเที่ยว
มามามา
มารับหนูไปเที่ยวเหรอ
ไปนะไปรีสอร์ทไหม
อืมเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆแม่ไม่ปล่อยให้หนูไปง่ายๆเลยไปรีสอร์ทช่วงนี้ไม่ให้ไปเลย
นั่งลงพี่ขามนั่งลงมามา มามาพี่ขามนั่งลง
อืมรับคงรับแขกไม่ได้รับเลย
อันนี้กัน
พ่อครับคิดถึงขามไหมพ่อครับคิดถึงไหม
นี่กัน มามามา
พ่อคิดถึงตูมไหมคิดถึงตูมไหม โอ้ไงล่ะ
อืม
โอ้โลกสงบสุขแล้ว อ้าว
อ่าขามา
ตูมก็จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยตูมจะไปเที่ยว
มามามาขามา นี่นี่นั่งเรียบร้อยก่อนมา
มาแล้วพ่อมาแล้วพ่อจับตูมหน่อยพ่อจับตูมพ่อจับตูม จับอ้วนหน่อย
อ้วนมานี่มา
ขิงกันอยู่ตอนนี้ขิงกันอยู่ จับตูมพ่อจับตูมจะไปจับพี่ขาม โอ้ย ขิงกันจังเลย ขามเร็วไปหาพ่อขามมาหาพ่อเร็วๆนี่เห็นไหมตูมนำทีม โอ้ยคิดถึงจังเลยพ่อคิดถึง พ่อเต็มคิดถึงพ่อเต็มคิดถึง
พอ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 
เอาเอาเอา
อ่าอ่ามานั่งกับแม่มา
นั่ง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 อ่ะเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยเลยใจเย็นอ่ะพ่อพ่อกอดเลยพ่อกอดพ่อกอดตุ้มหน่อย
มามา มา
ประกัดขามประกัดขามประกัดขามหน่อยแล้วพ่อจะไปจับตูมนะไอ้ตูมมันอ้วน
ลายเต็มตัวนี่ไหมนะ
นี่ตูมตูมอ้วนแต่ตูมผิวนะจ๊ะนี่จ้าเทียบรุ่นละนั่งนั่งด้วยกันอ่ะนั่งด้วยกันอ่ะนั่งเอออ่ะนั่งคนอ้วนก็จะนั่ง
นั่งดีนะ
<laughs> โอ้ยเนาะชีวิตโอ้ย เป็นไงเจ็บไหมคะเป็นไงคะแผลโอ้โห อันนี้เบาเบานี่นี่ของแม่นี่ของแม่นี่ของแม่เป็นแผลเนี่ยเลือดเลือดยังซิบซิบอยู่เลย ก็ดีใจอ่ะดีใจอ่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนาน มันตื่นเต้นดีใจ
หมุนกี่รอบแล้วนี่ หมุนกี่รอบแล้ว
ขามสงบถูกแล้วแม่ขามโอเคแล้ว ขามอ่ะขามรักแม่กว่าเนาะใช่ไหม ขามรักแม่กว่านะโอ้ดู
เห็นปากไหม
อันนี้ก็จะอ้อนเกินเบอร์แล้ว
เห็นปากไหม
นี่นี่นี่พ่อจุ๊บก่อนจุ๊บพ่อจุ๊บจุ๊บนี่ <laughs> โอ้ยเวอร์ นี่ก็เวอร์จังเลยอะตูมอันนั่งเออนั่งนั่งนั่งดีนั่งดีๆหนูนั่งดีๆเออ เออนั่งดีๆนั่งดีๆเออ ความเวอร์อยู่ที่ไหนอืม
อืม
ความเบ้ออยู่นี่โอ้ยพอล่วงล่วงคนอ้วนจะล่วงแล้ว
อืม
เออ
อ้วนจำมาหมีอืม
เออดีใจอ่ะพ่อมาหาดีใจยังเลยอ่ะดูขามนี่เรียบร้อยเลยดูขามเรียบร้อยเลย โอ
อืม้
พ่อคิดถึงไหมอ่ะพ่อคิดถึงไหม อืมพ่อผอมลงนะพ่อผอมลงหรือเปล่าตูม
มานี่มา ร้อน
ตุ่มร้อนละ ตุ่มร้อนละ
อ่าพี่ขานี่มามามา
อ่าพี่ขามมาพี่ขามมาเออพี่ขาม
มามา มามามานั่งเรียบร้อย
เอาอย่าขิงกันอย่าขิงกัน
นั่งเรียบร้อยก่อน
เออนั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อย
นั่งเรียบร้อยก่อน
พ่อตุ้มอยู่นี่พ่อตุ้มอยู่นี่ <laughs> ตื่นเต้นจังเลย
โต ตุ่มไปเลย
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น ทำไมไม่หาหนูสักทีโอ้ จะดีดเกินไปไหม
ดีไหม
พ่อครับพ่อครับ นี่ตุ่มอ้วนเองนะตุ่มอ้วนเอง
โอ้ย
ไม่รู้จะอ้อนยังไงแล้วเนี่ยมุดอยู่เนี่ย เหนื่อยแล้ว
อื
ดีใจ
ม
อ้าวดูดีดีดีนี่ดีใจแล้วหิวข้าวเห็นไหมกินข้าวลงมา
มา มาขามา
มาหาพ่อเร็ว โอ้ยคำไปกินข้าวมาไง
เร็ว
เออเร็วพ่อคำไปกินข้าวมาเนี่ย เนี่ย
มามา
กินข้าวเอาใจเอาตุมเปลี่ยนละตุมไปกินบ้างละ ตุมเข้าบ้านไปกิน
นอนไงโอ้ยนอนไง
ไง
อืม
ไงยอมพ่อตลอดเลยยอมพ่อคนเดียวนะ ดู
หยุมหัวแม่ไหม
ดูหยุมหัวแม่
หยุมหัวแม่ไหม ตายแล้ว
อืม
หยุมหัวแม่ไหม
อืม
หยุมหัวแม่เหรอ ฮะอุ้ย
อื
อุ้ย
ม ขามเอาใจเกินไปแล้วขามเอาใจเกินไปแล้ว ขาม เผาบ้างขาม <laughs> โอ้ย เอ้ยเมื่อไหร่พ่อจะปล่อยสักทีพ่อปล่อยออกจากบ้านอยู่นี้เลย
ไปไปเที่ยวไป
เที่ยวไหม
เที่ยวไหม
ไปไปพ่อไปไปเอาสายจูงมาด้วยเร็วไปรับเอาสายจูงมา โอ้ยนี่ครับปฏิกิริยาที่เจอจุนพ่อ
ไปไปไปเที่ยวไปโอ้โหไม่นั่งเลยมานั่ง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 นี่
อืมนี่ขามเรียบร้อยเหมือนจูมนี่
นี่ก่อน
โอ้ไปกินข้าว เป็นไงคะ
เหนื่อยเลย
เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
โอ้ยดีด พ่อครับพ่อครับ
พอพอพอนั่งพักก่อน นั่งพักก่อน
นี่ขามหล่อๆละสไลด์ตัวละเอ้ยหมดความตื่นเต้นละพ่อก็พ่อเถอะ
เบื่อแล้วเบื่อพ่อแล้ว
เบื่อละนี่ยังไม่เบื่อเนี่ยนานๆเจอกันทีพ่อครับพ่อครับเนี่ย จุ๊บแล้วจุ๊บเดี๋ยวนี้เลย ทำไมอย่าขิงกัน โอเค เป็นนั้นว่าดีใจนะดีใจไปไปเร็วเร็วขามรีบไปเลย
นะถามไหม
ไปเร็วเร็วเออเออตาคิวเธอแล้ว โอ้ยพ่อครับพ่อครับไงตาขามตาขาม
นอนหงายอย่างเดียวเลย
อื
อื
ม
ม
รักนะพ่อนะนี่รักสวัสดีพ่อกับสวัสดีพ่อนะ
อืม
จุมบอกว่าจุมร้อน
แรงเก่ง
จุมร้อนกินน้ำก่อนไม่จุมหิวจุมไปกินแล้ว
เอ้ย
จุมเข้าบ้านไปกินแล้ว มาบ้านนี้นะคะ เวลาดีใจก็กินข้าว เสียใจก็กินข้าว
อืม
เหนื่อยก็กินข้าว
อืมฟันผุนี่ดูนี้
ไม่ได้แปรงฟันให้เลยอ่ะพ่อ พ่อแปรงฟันให้หน่อยนะวันนี้น่ะ
อืมจับอาบน้ำไหม
พ่ออาบน้ำให้หน่อยเป่าขนให้ด้วยนะ
อืม อืมเรื่องใหญ่เลยเนี่ย
อืม คิดถึงนะ <laughs>
อาจิ้วเลยนะจิ้ว
โอเค แต่ตูมไปหาพ่อแล้วโอเคละไป
จูงไหม
โอ้ยรักพ่อนะ ดีใจมากเลย